มาตัดเสื้อแบบง่ายๆกันค่ะ ผ้าที่ตาลใช้นี่ความกว้างจะอยู่สี่สิบสี่นิ้ว
ค่ะ
ความยาวก็จะอยู่สี่สิบสี่นิ้วคือกันค่ะ พับผ้าเข้าหากันเป็นทบสองทบแบบนี้เลยค่ะ แล้วจัดให้เพิ่นเท่าๆกันค่ะ
ค่ะ
ใส่สายวัดนะคะ วัดลงไปฮอดชายผ้าเลยค่ะ ได้เท่าใดเราก็ค่อยๆติ๊กไปค่ะ ค่อยๆขยับสายวัดไปเรื่อยๆ ติ๊กไปเรื่อยๆค่ะ จนสุดรอบเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือความยาวของเพิ่นเนาะค่ะ พอเราติ๊กรอบแล้วเราก็ใส่ซอกนะคะ ขีดตามเส้นที่เราขีดไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กรรไกรนะคะ ตัดออกค่ะ พอได้ความยาวแล้ว จากนั้นเราก็มาเบิ่งในส่วนของคอค่ะ ส่วนของคอตาลก็จะวัดจากมุมแหลมนะลงไปสี่นิ้วค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆวัดค่ะ จนอ้อมเลยค่ะ พอวัดแล้วเราก็ขีดคือเก่านั่นล่ะค่ะ ขีดแล้วเราก็จะตัดออก ก็จะได้เป็นข้อของเพิ่นเนาะค่ะ พอเราตัดเสร็จล่ะ พื้อผ้าออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะทุกคน พอเสร็จแล้วเราก็จะนำไปเย็บชายค่ะ แล้วก็เย็บกุนใส่คอเนาะ ไปเย็บกันค่ะ ชายเพิ่นนี่ค่ะ ตาลจะค่อยๆพับเย็บแบบนี้เลยค่ะทุกคน ค่อยๆพับไปเรื่อยๆ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะ หรือเราจะนำไปพงก่อนมาเย็บก็ได้เด้อค่ะทุกคน พับรอบเดียวให้ง่ายเนาะ พอเย็บชายแล้วแล้วก็ไปเบิ่งในส่วนของคอค่ะตาลก็จะใส่ผ้ากุ้นนี่แหละค่ะ เย็บรอบคอเลยค่ะ พอใกล้สิเสร็จรอบคอแล้วก็เอาผ้ากุ้นนะคะ ไปต่อกันค่ะ ตัดผ้าแล้วก็นำมาต่อกันเนาะ แล้วก็เย็บให้เพิ่นรอบคอค่ะ พอเย็บรอบคอแล้วแล้วเราก็จะนำรอบคอเพิ่นนะคะมาคีบค่ะ คีบจนรอบคอเลยเด้อค่ะ เพื่อบ่ให้เพิ่นตึงรั้งเนาะ พอเราคีบแล้วแล้วเราก็จะนำไปพับเย็บแล้วค่ะ ตาลก็จะสอดผ้าเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พับผ้ากุนนะลงค่ะ แล้วก็เย็บได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ค่อยพับเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนอ้อมคอเลยเนาะค่ะ จนรอบคอนั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็เสร็จในส่วนของรอบคอแล้วเนาะค่ะ พอเย็บแล้วแล้วเพิ่นก็จะออกย่นๆจักหน่อยค่ะทุกคน เราก็จะนำไปรีดทับจักหน่อยเนาะค่ะ ตรงที่เราเย็บค่ะ ช่วงชายและคอเนาะจากนั้นเราก็นำมาพับเข้าหากันแบบนี้ค่ะ
จาก
เพื่อจะหาความกว้างเนาะความกว้างตาลจะวัดจากสันทบด้านหน้าเข้ามาสิบนิ้วค่ะ
ความ
แล้ววัดจากด้านบนลงมาเก้านิ้วตามเส้นที่เราขีดไว้นั่นเด้อค่ะ
โตค่ะ
เก้านิ้วที่เราขีดไว้นี่คือเราจะได้วงแขนของเพิ่นค่ะ แล้วขีดลงมาประมาณสี่ถึงห้านิ้วค่ะ เราก็จะเย็บจากจุดที่เราขีดไว้นั่นแหละค่ะ ห้านิ้วค่ะ ลงมาฮอดจุดห้านิ้วนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเย็บแบบเดียวกันทั้งสองข้างเลยเด้อค่ะ เราก็จะแล้วเสื้อตัวนี้แหละเนาะค่ะทุกคน ปะไปลองใส่กันค่ะ นี่ค่ะ เย็บออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ แบบเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ออกจากแนวทรงคุณนายจักหน่อยจักหน่อยเนาะค่ะ แต่ก็น่ารักดีเนาะค่ะ ถ้าเป็นสูทก็คือจะเก๋ไปอีกแบบเนาะค่ะทุกคนว่าบ่ ไปลองตัดเบิ่งเด้อค่ะ เป็นแบบที่ง่ายมากๆเลยค่ะ